ฉันรู้สึกได้ถึงเวทมนต์บางอย่างในตัวฉันด้วย ออร่าความเย็นนี้ เคยสร้างความเจ็บปวดและความสิ้นหวังให้ฉัน แต่ตอนนี้ มันไม่ทำร้ายฉันอีกแล้ว ฉันสามารถควบคุมมันได้แล้ว
อาจารย์ ผมรู้สึกถึงรากฐานดั้งเดิม ซึ่งไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะถึงขั้นยอดปรมาจารย์ แต่ตอนนี้มันเป็นรูปธรรมแล้ว
ใช่ แม้แต่การบ่มเพาะที่หยุดนิ่งไปของฉัน ที่แสดงให้เห็นถึงสัญญาณของความอ่อนแอ มีหนทางที่ทำให้ฉันก้าวต่อไปได้ในชีวิตนี้อีกหรอ ทั้งหมดเป็นเพราะคุณหลี่ให้ของขวัญแก่เรา
เวนเอ้ย ทำไมพวกเขาทั้งหมดมีการเปลี่ยนแปลง แต่ฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยล่ะ
กายาศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์คือ วิธีการปรับแต่งที่สูงที่สุด และทรงพลังที่สุดในโลกแห่งสวรรค์ ส่วนแรก บ่มเพาะกายาศักดิ์สิทธิ์ทำอารมณ์ให้สงบจากความทุกข์ทรมานนับพัน สร้างร่างกายให้เหมือนกระจก หัวใจเหมือนดังเหล็กสีดำ ส่วนที่สองของหลักการศักดิ์สิทธิ์แห่งโลกและสวรรค์คือ แปลเปลี่ยนวิญญาณของโลก ให้เป็นของเหลวทางวิญญาณ และปล่อยให้ไหลผ่านหลอดเลือดของร่างกาย ฉันกำลังจะบรรลุภูมิปัญญาทั้งหมดของโลกและสวรรค์ และเปลี่ยนมันให้เป็นของฉัน
ทำไมอยู่ ๆ ถึงมีลมกรรโชกแรงจัง เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์นะ
แรงกดดันนี่ น่ากลัวยิ่งกว่ายอดปรมาจารย์ ฟานจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่นะ ตามที่ผมเข้าใจ คุณหลี่ทะลวงสำเร็จ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ